เขาขึ้นชื่อว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวมิชลิน 3 ปีซ้อนครับทุกคนครับ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวโบราณเป็นร้านมิชลิน
เออ
3 ปีซ้อนที่ราคาจับต้องได้ทุกคนครับทุกคนเอาอะไรครับพี่
แอปเปิลมีไหม
มีครับ
เอาแอปเปิลลูกหนึ่งจ้ะ
แต่คนขายไม่มีครับ
อ้าวนี่ไม่ใช่คนขายเหรอ
ไม่ใช่
ขอโทษ
นี่ครับทุกคนครับป้าพรก๋วยเตี๋ยว สูตรโบราณป้าพรจ๋า หนูได้ข่าวบอกมิชลิน 3 ปีซ้อนเลยไม่แบ่งใครเลย
โอ้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
นี่
นี่
เบนลองชิมเลยเบนชิมนะเบนชิมนะตอนนี้เบนชิมนะคุณชิมอะไรคุณรายงานด้วยตอนนี้คุณชิมอะไรอยู่
ลูกชิ้นแคะ
ลูกชิ้นแคะครับทุกคนครับตอนนี้เบนชิมลูกชิ้นแคะอยู่คุณดู35
อ่ะ อืม
บาทคุณ
อุ้ย อืม
กูกับมึงเหรอ
เอาอีกแล้วสองโตอีกแล้ว
ไหนอะ โอ้เงียบเงา
โอ้เงียบเลยวันเนี้ยมาเงียบ
เงียบกริบ แล้วเด็กใหม่อะน้องใหม่อะ
ไปแล้วมั้งแหละยังไม่มาเลย
นัดไว้ 10:30ครับทุกคน
อ่า
10:37แล้ว
ปาไป7 นาทีแล้ว
ชมดีนักไง
เออ
นี่ทุกคนต้องได้รู้บ้างน้องมันพฤติกรรมเป็นยังไง
อ่า
ยังไม่รวมที่มันตีพ่อตีแม่เนี่ยผมไม่อยากเล่าเนี่ยติดบุหรี่เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เล่านะ
เออ นี่มัน
ถ้าทุกคนได้รู้เอ้ยยี่มาแล้ววะ
โชคชน นั่นไง นั่นไง
ไอ้เหี้ยกำลังนินทาอยู่
เออ
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงว่าผมกำลังนินทาคุณ
รู้เพราะว่าหนูมาสาย
แล้วก็ไอ้ฉี่ไม่กดชักโครกด้วย
โอ้โห
หรอ ขนาดนั้นเลย
เพราะฉะนั้นคนดูที่แบบเคยโพสต์ชมน้องนะครับผมบอกน้องน่ารักน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
EP นี้สามารถชมด่าได้เลยนะแล้วก็ชื่นชมผู้ผม2 คนแทน
เอ๊ะแล้วพี่เกดไปไหน
ฮะ
พี่เกดไปไหน
ส่งไว้โรงพยาบาลครับตอนเช้าตื่นขึ้นมาบอกเจ็บคอกูว่าแล้วยี่บ่นกูเยอะไง บ่นกูดินักด่าแต่กับกูเนี่ยแต่เลิกบ่นกูก่อนไปแกไปแก
เออ ไง เออไปครับ อืม อืม
เนี่ยขโมยของนะ
อืม
เนี่ยเราไปเข้าครัวขโมยของคุยของ
ไปแอบ ไปแอบเอาเออ
แอบขโมยของสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
เยี่ยกว่าจะหวัดดีคลิปนี้วันนี้
ครับ
เดี๋ยวเราไปอยุธยากันอีกรอบนึงอยุธยานี่เปิดแมปใหม่เราเลยนะ
อ่าใช่แล้ว
เพราะว่าร้านน่าสนใจเพียบครับทุกคนครับคลิปนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปพบกับร้านก๋วยเตี๋ยวเขาขึ้นชื่อว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวมิชลิน 3 ปีซ้อนครับทุกคนครับ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวโบราณแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเตาะในชามคุณว่าขายราคาเท่าไหร่
เออ 60-70อะประมาณนั้นอะ
60-70ถูกไหมชามละ30
อ่า
บาทครับทุกคนครับเปิดมา30 ปีมิชลินปีละ10 บาทเอา ราคาดีมากครับทุกคนครับเป็นร้านมิชลิน3 ปีซ้อนที่ราคาจับต้องได้ทุกคนครับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยรสชาติจะเป็นยังไงนะครับผมที่สำคัญคือ30
ผม น่าสนใจ
บาทเนี่ยอันนี้น่าสนใจมาก
น่าสนใจ
ไปไหม
ไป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 
ไปไหมเพราะว่าอยุธยามันปิดไวด้วย
โอ้นั่นน่ะสิ
เอะอะปิดแล้วบ่าย 2ให้ปิดหมดแล้วทุกร้านนะร้านน่าสนใจปิดปิดบ่าย
โอ้ ยังไม่ได้ถ่ายอีก
2 ไปฮะไปฮะทุกคน
เออ ไปไป
ได้แล้ว เรียบร้อยกูสั่งสอนไปแล้วบอกว่าทีหลังบ่นกูน้อยๆหน่อย
ว่า
จะได้ไม่ต้องเจ็บคออะไรเงี้ยบอกว่าเนี่ยลำบากไปหมดเลยเนี่ยก็ต้องพามันโรงพยาบาลมันลงมารับอีก
เออ
นี่สำนึกไปแล้วเนี่ยเพื่อนนั่งน้ำตาซึมๆเนี่ยให้มันชัดเจนเบนซ์ว่าใครลำดับไหน
ไม่ได้หันไปดูเลยโดนตีมาป่ะเนี่ยเมื่อกี้
<laughs> เดี๋ยวเราไปไหนนะ
อยุธยา
อยุธยาครับทุกคนครับของดีๆเพียบนะ
อ่าใช่
แล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพสำหรับใครที่อาจจะไปเที่ยวไปทำธุระอะไรเงี้ยคุณแวะได้เลยตามหมุดหมายที่เราปักไว้
ของกินเยอะ
ของกินเยอะของกินเยอะมาแล้วไงมาแล้วไง สำนึกมั่งมึงอะ
กูด่ามึงเยอะไง
<laughs> ครับ ไป 2 3 4 5 6 7ไอ้เหี้ยพี่เขาจะมาซื้อจริง
<chuckles>
เอาอะไรครับพี่
แอปเปิลมีไหม
มีครับ
เอาแอปเปิลลูกหนึ่งจ้ะ
แต่คนขายไม่มีครับ
อ้าวนี่ไม่ใช่คนขายเหรอ
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยจะมานั่งตลกตลกพี่เขาจะมาซื้อจริง
<laughs> นั่นไง เออ อืม
ทุกคนนี่ครับทุกคนครับป้าพรก๋วยเตี๋ยว
อืม
สูตรโบราณไม่ว่าคุณจะเคยดูคลิป5ล้านเด็ดอยุธยา7ล้านห้ามพลาดอยุธยาพาตะลุยกินร้านอร่อยอยุธยา10ล้าน15ล้านป้าพรต้องติดอยู่หนึ่งในนั้นครับทุกคนครับ
เด็ด ต้องอยู่ในแรงค์อ่ะใช่
ร้านป้าพรแล้วคุณดูป้ายนี่
โอ้ย มิชลินนะ
นี่ประกาศศักดาเลยมิชลินนะครับ
เออ ทำข้างหน้าเลย
คือใครจะเข้าจะออก
อ่า
ใครจะมากินก๋วยเตี๋ยวใครจะขับผ่านต้องเจอนะครับป้าพร
ต้องโหต้องเซฮายก่อนเลยอ่ะ
เห็นชัดๆเลยอยู่หน้าร้านลองไปดูไหม
อ่า
ลองเข้าไปถามป้าพรไหมว่าที่ร้านป้าพรขายอะไร
อ่านั่นน่ะสิ
มีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้าง
ครับผม
ราคายังไง
เออ
และทำไมถึงได้มิชลิน
อ่านั่นน่ะสิ
ลองไหมลองไหม
ไปไปไป
มาครับทุกคนครับ ป้าพรจ๋า
จ๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวป้าพร สูตรโบราณ
ใช่เตาะในชาม
ที่เขา เตาะในชามด้วยเตาะในชามคืออะไรครับป้าพร
ใช่ นี่ไงโต๊ะเนี่ยเหรอลูก
อ๋อเนี่ยเหรอคือวิธีการเตาะเหรอ
ใช่
ก็คือปรุงในชามชามต่อชามครับทุกคนครับอันนี้คือคำศัพท์ของคำว่าเตาะในชาม
อ๋อ
ไม่มีแล้วนะลูกเนี่ยโต๊ะในชาม
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วก็คือปรุงนี่ครับเขาจะปรุงเอาไว้เสร็จเรียบร้อย
เออ
คุณจะสั่งยำแบบไม่ใส่พริกคุณจะเย็นตาโฟนี่ฮะป้าพรแกเตาะไว้หมดแล้วเตรียมใส่น้ำซุปแล้วก็เทลงชามได้เลยแค่นี้เลย
โอ้ย อ๋อเออ
อันนี้คือคำศัพท์ของเตาะในชามครับทุกคนครับ
ซอสในชามอืม
แล้วก็ป้าพรจ๋า
จ๋า
หนูได้ข่าวบอกมิชลิน3 ปีซ้อนเลยไม่แบ่งใครเลย
โอ้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
นี่
นี่
เดินคุณเดินไปไหนหน้าร้านก็มี
เออ หน้าร้านก็มีเออ
ตรงนี้ก็มี นู่นก็มี
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเต็มไปหมด
หลังร้านกูมองไปวิบๆยังมีเลยนะมิชลิน3
เออ
ปีซ้อนครับ 2022 2023 2024
ครับผม อ่า โอ้โห
โอ้เหมาหมดนะป้าพรนะ
เอาหมดเอาหมดเลย
ปี หน้าไหมปีหน้า2025
เออ
เขามายังไงป้าพร
ไม่รู้ลูก
ไม่รู้เลยเหรอครับแล้วใครมาให้รางวัลอะไรป้าพรก็ไม่รู้เลย
งานลูกค้า ไม่รู้เขาส่งจดหมายมาอย่างเดียวส่งเป็นใบอย่างนั้นมา
ใบนู้นเหรอครับ
นั่นแหละใบ
สี่ชาม
คุณมาดูนี่ครับทุกคนครับ
นั้น
โอ้
นี่ เป็น certificate เลยขอแสดงความยินดีคุณได้รับเลือกในคู่มือมิชลินไกด์
เออ อา
ประจำปีนั่งโต๊ะอยู่ดีๆก็ได้มิชลินนะเอาดิ
เออ นั่นน่ะสิ
นี่แล้วคุณมาดูก๋วยเตี๋ยวป้าพรเนี่ย แล้วก๋วยเตี๋ยวป้าพรทำตรงนี้เลยนะก็คือซุ้มอยู่ตรงนี้เลยไม่ได้มีครัวอื่น
โอ้ทำ
จุดเด่นค่ะ
ที่ไหนทุกชามต้องผ่านมือป้าพรหมด
ใช่และจุดเด่นคืออย่างนี้ลูกเนี่ย
กุ้งแห้งโอ้โหกุ้งแห้งอย่างนี้คือบ่งบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยว
โอ้
ใช่โบราณ
โบราณครับทุกคนครับ
โบราณแน่นอน
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวโบราณจะใส่เป็นกุ้งแห้งแบบนี้เลยตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับป้าพร
35ลูก
อืม
35เราเคยดูคลิปมาตอนนั้น30 บาท
อาใช่
ตอนนี้เป็น35 เท่ากับปีละเท่าไหร่อ่ะไม่เกินไม่ถึง12บาทอ่ะมิชลินป้ายแล้วไม่ถึง12
เฮ้ย ไม่ถึงเออ
บาทครับทุกคนครับ35 บาทคุณสามารถกินก๋วยเตี๋ยวมิชลินได้ก๋วยเตี๋ยวจะมี ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ
ก๋วยเตี๋ยวต้มจืดต้มยำแห้ง
ก็คือน้ำใสมี
ต้มจืดต้มใสบางคนไม่กินพริก
น้ำใสมีแห้งมีต้มยำมีแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแคระครับทุกคนครับเย็นตาโฟป้าพรมี
อ๋อ เออ เย็นตาโฟมีเฮ้ย
ครบวงจรครับทุกคนครับเนี่ย
เออครอบคลุม
เส้นนี้
เออ
ร้านก๋วยเตี๋ยวตายเบิด
โอ้หายหมดเลยอะ
ป้าพรกินเรียบ
เออ
เหลือแต่ร้านผลไม้เนี่ย
โอ้
อ๋อนี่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 
นี่
นี่นี่นี่
นี่
นี่นี่
ต้องต๊อๆอย่างงี้อ๋อ
อ๋อ
เห็นไหม
อันนี้คืออย่างหนึ่งเลยนี่ฮะ
เออ
การันตีว่าได้มิชลิน3
การันตีนะ
ปีซ้อนเพราะฉะนั้นเราลองไปชิมไหมป้าพรเราหนูขอลองชิมหน่อยนะ
อาได้
ได้เลยหนู
เดี๋ยวลองมาชิมดูกันครับทุกคนครับ
ได้
ว่ารสชาติของมิชลิน3 ปีซ้อน
อา
มันจะเป็นยังไง
นั่นน่ะสิ
นะจินตนาการไม่ออกครับลองชิมเลยดีกว่า
เออ
เดี๋ยวดู
อา
คุณดูร้านเก่าแก่ดิ QR code นะครับ
เออ
QR code เหมือนร้านบุฟเฟ่ต์เลยคุณสั่งผ่าน QR code ครับทุกคนครับนี่
ทันสมัยจัด
ก๋วยเตี๋ยวร้านป้าพรนะครับผมนี่สแกนเข้าไปก็อย่างนี้เลยรายละเอียด detail มีบอกหมดคุณจะกินต้มจืดน้ำต้มจืดก็คือน้ำใสนะ
เออ อาน่าจะอย่างงั้นใช่
ผมว่าน่าจะเป็นน้ำใสนะต้มจืดลูกชิ้นแคะ35 บาทครับทุกคนครับราคาเขียนชัดเจนแต่ถ้าเป็นลูกชิ้นแคะบวกหมูแดงจะเป็น45อันเดียวเลย
อา
นอกนั้น 35หมดครับทุกคนครับเย็นตาโฟ35ต้มยำอะไร35เกาเหลา45ดิเกาเหลาก็ 45ราคา45แล้วผมคุณอยากกินเส้นอะไรคุณอยากกินน้ำแบบไหนคุณสั่ง
อา อา
ผ่าน QR code ได้เลย
โอ้โฮทันสมัยจัด
มาทุกคนครับนี่ก๋วยเตี๋ยวป้าพรเต็มไปหมดเลยครับทุกคนครับอันนี้คือก๋วยเตี๋ยว
อา
มิชลิน3 ปีซ้อนเป็นมิชลินไกด์นะทุกคนนะมิชลินมันจะมีหลายเลเวลคุณดู35
ครับผม อ๋อ
บาทคุณ
อุ๊ย โอเคนะ
ขนาดแกขึ้นราคามาจาก30นะ
อืม
เออ
แต่ผมว่าปริมาณก็คือผู้หญิงอิ่มได้อิ่มไหม
อิ่มเลยอะ
อิ่ม
ได้นะ
ใช่
ผู้หญิงคือจบนะคุณ 35 บาทเนี่ยให้ดูเลยอันนี้น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะครับทุกคน
อืม
อา
ครับ นี่35 บาท
ประมาณหนึ่งเลยอะ
เครื่อง
อ่า
โอ้โห
เครื่องก็เยอะ
เอาเรื่องนะป้าพรนะ
เอาเรื่อง
ถ้าไม่ใช่ว่าป้าพรแถมให้นี่ก็ถือว่าโอเคนะปริมาณแบบนี้นะเพราะฉะนั้นใครที่เคยมากินหรือคนท้องที่ลองบอกเพื่อนๆหน่อยคอมเมนต์หน่อย
อา
ว่าถ้ามากินจริงๆเนี่ยปริมาณแบบนี้ไหม
ประมาณนี้ไหม?
นะผมรสชาติเป็นตามที่เรารีวิวหรือเปล่านะผมนี่อันนี้35
ครับผม
บาทครับทุกคนครับผมว่าปริมาณโอเคตัวนี้จะราคา40 บาทจานมันจะใหญ่กว่าเพื่อนเห็นปะเนี่ยเปรียบเทียบกันชามนี้กับชามนี้ขนาดมันจะใหญ่ขึ้นครับทุกคนครับตัวนี้คือรวมลูกชิ้นแคะด้วยนี่ลูกชิ้นแคะต่างๆลูกชิ้นแคะ บวกกับหมูแดงครับทุกคนครับนี่หมูแดงนี่เพิ่มมาอีก10 บาทได้ทั้งลูกชิ้นแคะได้ทั้งหมูแดงนี่นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองชิมเลยอย่างแรกที่ผมอยากชิมก็คืออันนี้ครับทุกคนครับตัวนี้คือเมนูบะแห้งยำโบราณครับทุกคนครับถ้าผมตีความเอาเองนะก๋วยเตี๋ยวโบราณนะเอกลักษณ์ของมันหนึ่งคือไอ้ตัวนี้ต้องมีนี่
อา
ไอ้กุ้งแห้งตัวเนี้ย
อา ไอ้ต้องมี
ที่ใส่ในพวกผัดไทยอ่ะ
อา ใช่ๆ
เนี่ยแดงๆ
ๆ ๆ
อืม
ตัวเล็กๆแห้งๆอย่างเงี้ยถั่วต้องมีต้องเป็นยำแบบที่ใส่พริกป่นน้ำตาลน้ำปลามะนาวแค่นี้เลย
อ๋อครับผม
นะผมไม่ใส่พริกเผาไม่ใส่นมสด
อืม
นะผมอันนี้คือต้มยำแบบโบราณครับทุกคนครับมาทุกคนครับลองอันนี้คือเมนูที่ป้าพรแนะนำด้วยตัวเองเลยว่าถ้ามาต้องอันนี้ก็คือบะหมี่ครับทุกคนครับดูบะหมี่ป้าพร เฮ้ยเส้นแกแปลกๆว่ะเส้นแกมันจะเป็นแบบเส้นกลมแต่เป็นเส้นกลมอ้วนๆถ้ามันหยิกอีกนิดนึงคือมาม่าแล้วมาม่าออเรนทัลอ่ะ
อา ๆ ๆ
มาม่าเส้นใหญ่อ่ะทุกคนนี่แบบนี้เลย รสชาติป้าแกปรุงมาพอดีเลยมีหวานมีเค็มเปรี้ยวจะน้อยหน่อยเน้นหวานเน้นเค็มและค่อนข้างที่จะรสชาติจัดเป็นรสชาติแบบเผ็ดเลยเด่นหวานหน่อยตามเค็มและเผ็ดตามนี่ฮะทุกคนครับแล้วดูตัวนี้นี่
ครับผม นี่ ทีเด็ด
โอ้โหที่เด็ดเลยตัวเนี้ยหมูแดงป้าพร
เออ
อืม
ก็คือมันจะดูแบบฉ่ำๆน้ำราดมานะ เพราะตอนกินผมกินหมูแดงอย่างเดียวผมรู้สึกว่ามันรสชาติมันจะฉ่ำหวานฉ่ำหวานเหมือนพวกหมูแดงที่ราดน้ำมาเยอะๆแต่กินคู่กับก๋วยเตี๋ยวครับแบบนี้ทุกคน นี่หมูแดงมีเส้นมีต่างๆแล้วก็รวมกับพวกเครื่องปรุงที่ป้าพรปรุงมายำมา พอดีเลยรสชาติจะไม่ได้แบบหวานเลี่ยนเหมือนกินหมูแดงเปล่าๆทุกคนกินเข้าไปรวมกันพอดีเปี้ยเลยนี่ตามด้วยกากหมูครับหมูนี่
ครับผม
แล้วผมว่ากินป้าพรนะที่เด็ดก็คือไอ้ตรงตูดชามนี่แหละเครื่องแม่งเยอะมากทุกคน
เยอะจริง
เครื่องป้าพรถั่วเห็นไหม แล้วผมลองขยับมาตัวนี้ฮะทุกคนนะผมสั่งเป็นเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวแคะแต่เป็นยำมานะทุกคนนะลูกชิ้นมาดูกัน
เละ อ๋อ
ของป้าพรจะให้เป็นตัวนี้ลูกชิ้นแคะแบบเต้าหู
เออ้
ขาวนี่หนึ่งลูกลูกชิ้นกุ้ง
อืม
คุณกุ้ง
ลูกชิ้นกุ้งป้าพรให้มาลูกชิ้นหมู3ลูกแล้วก็จะมีพวกเผือกทอดเนี่ยที่โรยมากรุบๆกรอบๆเป็นรสสัมผัสหน่อยอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวแคะครับทุกคนครับราคา35 บาทแล้วคุณดูเส้นเล็กป้าพรเนี่ย
ผม
เยอะอยู่นะ
อันนี้มันคือเส้นจันทร์นะป้าพรใช้เส้นเล็กแบบนี้ครับทุกคนครับ
เออ อ๋อ
เส้นแกจะฉีกหน่อยตั้งแต่บะหมี่แล้ว
โบราณโบราณ
พอเส้นเล็กมาก็ฉีกเข้ามาอีก หวานเค็มมีเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดตามอ่อนๆครับทุกคนครับนี่ ลูกชิ้นแคะป้าพร และอันเบลเลอร์เลยอะวัวไม่แคะแล้วมั้งเนี่ยคุณดูดิลูกเบลเลอร์เลยทุกคน อร่อยแต่ลูกชิ้นแบบที่ป้าพรทำเองอ่ะมันจะได้ texture ของหมูตับ
อา
มีความนุ่มของตัวหมูแล้วก็กลิ่นของเต้าหู้ปะปนเข้ามาแล้วคุณดูดิอันนี้ฮะทุกคนนะลูกชิ้นกุ้ง
ใช่ แน่นเลย
ลูกชิ้นกุ้งโคตรแน่นไอ้ลูกชิ้นแคะเมื่อกี้มีความนุ่มแต่อันเนี้ยคือลูกชิ้นกุ้งแม่งแน่นนะแล้วก็กลิ่นกุ้งไม่ได้เยอะแต่กินไปก็รู้สึกว่าอร่อยได้สัมผัสแบบแน่นๆอร่อยครับทุกคนครับอร่อยอร่อยนี่เราลองนี่ลูกชิ้นหมูป้าพรครับทุกคนครับ
อร่อยครับอร่อยอร่อย
ตัวไปเก็บงานแบบนี้เก็บงาน ลองต้มยำน้ำครับทุกคนครับ ต้มยำน้ำของป้าพรแกจะเป็นแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนะให้ดูสีน้ำต้มยำป้าพรนะผมคลุกก่อนแล้วกันทุกคนครับนี่ชามนี้อันนี้เป็นต้มยำน้ำราคา35 บาท
อร่อยหนูชอบ
ก็เป็นต้มยำแบบโบราณอะต้มยำโบราณที่มันไม่ได้มีรสชาติของพริกเผามากวน
ใช่ มันไม่มีแบบพริกเผาใช่
แต่ป้าพรคือปรุงมาพอดีเปี้ยเลย รสชาติจะเบาขึ้น
อา
อืม
จากแห้งถ้าใครอยากได้เข้มข้นอยากได้รสชาติจัดจ้านคุณสั่งแห้ง
อืม
แต่ถ้าคุณสั่งน้ำ รสชาติก็ไม่ได้ดรอปขนาดนั้นนะแค่จะบางลงนิดเดียว ต้องยอมรับว่าก๋วยเตี๋ยวป้าแกเผ็ด
เออ
พริกป้าแกเผ็ดเพราะฉะนั้นใครที่ไม่กินเผ็ดบอกป้าแกด้วยนะเผ็ดน้อยอะไรเงี้ย แล้วก็เหลืออันนี้ครับทุกคนครับ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
อันนี้คือเย็นตาโฟครับทุกคนครับ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟราคา35 บาทตัวนี้เย็นตาโฟของป้าแกนี่ให้ดูสีน้ำซุป นี่ครับทุกคนครับ
นี่ชัดเจนนะเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟป้าแกลองชิมฮะ
อร่อยไม่ต้องปรุงเหมือนเดิมจริง
มึงจินตนาการรสชาติเป็นไงเย็นตาโฟส่วนใหญ่ก็จะมีแค่หวานหวานเค็มรสชาติจะบางๆแต่นี้ครับทุกคนครับดูสีเข้มข้นนะ
ครับผม อุ้ยเข้มข้น
ๆอืม
สีแบบชมพูเข้มข้นนะไม่ได้เป็นแบบน้ำจ่องๆจางๆนะ
เข้มข้น เออ อ่าใช่
ชมพูแบบจางๆแล้วคุณลองชิม
อืมดีเลย
เปรี้ยวหวานเค็มตามหลังมา คือรสชาติจัดเลยอะ
อ๋อ ใช่
แม้จะเป็นเย็นตาโฟนะแต่ว่ารสชาติป้าพรทำมาจัดเลยครับทุกคนครับเนี่ย
ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอะ
ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
เออ
ไม่ต้องปรุงเพิ่มใครอยากได้เผ็ดใส่เผ็ด
ใช่
นะแต่ว่ามีเปรี้ยวเปรี้ยวนำมาเลย
เปรี้ยวนำ
เปรี้ยวนำมาเลยแล้วตามหวานครับทุกคนครับ มาเลย คุณมาลองชิมเลย สั่งอะไรมา
เย็นตาโฟ
อ๋อเย็นตาโฟมิชลิน3
ใช่เย็น
ปีซ้อนของป้าพร
ครับผม ใช่แล้ว
นะครับผมเบนลองชิมเลย
เออลูกชิ้นแคะ
เบนชิมนะเบนชิมนะ
อืม
แคะ
ตอนนี้เบนชิมนะคุณชิมอะไรคุณรายงานด้วยตอนนี้คุณชิมอะไรอยู่
ลูกชิ้นแคะ
ลูกชิ้นแคะครับทุกคนครับตอนนี้เบนชิมลูกชิ้นแคะอยู่
อ่ะ อืม อุ๊ยอร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อย
รสชาติดีเลย
ใช่
นะครับผม
แทบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย
นี่
แล้วก็แทบไม่หั่นมาด้วย <laughs> เออมันจะรู้เรื่องไหมล่ะเนี่ยทีนี้
รสชาติเย็นตาโฟผมว่าถ้าจะเอาให้รสอบเปี๊ยะเลยนะ
นี่ อ่า
คุณใส่พริกป่น
ใช่
คุณใส่น้ำปลา
ใช่
เพราะว่ามันเด่นเปรี้ยวตามหวานมาแล้ว
ใช่
ใส่เค็มใส่เผ็ดหน่อยคือรสชาติจบเลย
จบเลยเนี่ยดีเลย
จบเลยครับทุกคนครับเนี่ย เดี๋ยวเรา เก็บกวาดนะ
อ่ะเก็บงานกันก่อน
เก็บกวาดนะ ผม2 ชามนี่ผมจบเลยนะ2 ชาม70 บาทนี่ผมจบเลยนะ
มีข้างหลังอีกนะ
ไอ้เหี้ยลืม
เป็นไง
ไปมึงจัดการเลยมึงทักอ่ะเขาบอกว่าคนเห็นผีอย่าทักไอ้เหี้ยมึงเห็นแล้วมึงทักไง
โอ้ ไม่ทันแล้ว
คุณจัดการเลยคุณจัดการเลย
ตายแล้ว
เราลองไปคุยกับป้าพรหน่อยไหม
อ่าได้สิ
ว่าป้าแกเปิดปิดกี่โมงมีวันหยุดไหม
ครับผม อ่า
รสชาติแบบอร่อยเหลือเกินดู ป้าจ๋า
เป็นไงอร่อยไหมลูก
อร่อยมากครับรสชาติแซ่บมากเลยอ่ะป้าพรอายุ17นี่ต้องแซ่บน่าดูเลย
เออ
เอ๊ะคนเรามันก็ต้องมี
รสชาติอร่อยมากครับป้าพรครับรสชาติก๋วยเตี๋ยว
ได้มานัวนะ
ถ้าใครจะตามมากินจะต้องมากี่โมง
3 โมงเช้าแล้วเลิกเนี่ยเลิกแล้วลูก
ปิดประมาณบ่าย 3 9 โมงถึงบ่าย 3ครับแต่ว่ามีให้กินตลอดไม่มีหมดก่อนนะป้าพรนะ
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณป้าเตรียมรับมือไว้ให้ลูกค้า
ครับผมแล้วก็มีวันหยุดไหมจ๊ะป้าพร
แล้วแต่เหนื่อยก็พัก
อ่า
ก็ทำเองหมดเลยไง
เออ <laughs> นั่นน่ะสิ
ขยันไง ทำเองดีนักงั้นก็เหนื่อยเป็นเรื่องปกติแหละป้าพรอันนี้ก็ดูเนี่ยเดี๋ยวจบเนี่ย
หมดแล้ว
อ่า
วันนี้ 25 โลเหลือแค่นี้
แล้วก็ต้อง มาย่างหมูอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็ต้องไปเออใช่
แล้วก็ปั้นลูกชิ้นเนี่ยตีลูกชิ้นนอนตี 1ตื่นตี 2ครับป้าพร
เออ
ใครจะตามมาวันหยุดไม่แน่นอนเนาะป้าพรเนาะ
แล้วแต่
มีประกาศอะไรใน
ยังไม่ได้ประกาศแน่นอนแต่ว่าลูกสาวเขาจะลงเพจเหมือนกันว่าวันนี้หยุด
อ๋อก็คือมีเพจ
อ๋อ
Facebook ครับคุณติดตามได้ในเพจเลยก็จะมีลงไว้ว่าวันไหนหยุดบ้างอะไรหรือว่าจะโทรมาสอบถามป้าพรได้ไหม
อ่า ครับผม
ได้สิคะเบอร์ 0818537274 ป้าพร
นี่
นี่
แจกเบอร์หนุ่มๆซะแล้วป้าพรครับผมคร่าวๆประมาณนี้ครับทุกคนครับใครดูแล้วชื่นชอบไงฝากกดไลค์กด
เรียบร้อยแล้ว
Subscribe ด้วย
ครับผม
เนาะแล้วใครตามมากินแล้วรู้สึกอร่อยจริงไม่จริงอย่างที่เราว่าก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้
อ่า ใช่ นั่นน่ะสิอืม
นะผมแล้วป้าพรไปคอมเมนต์ด่าตอบอีกทีนึง
<laughs> เออ
ด่าป้าพรป้าพรด่ากลับด้วย
เออ
ป้าแกแซบนะคนทำเป็นเล่นนะ
เออทำเล่นไป
ไปครับทุกคนครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ครับผม
ขอบคุณครับป้าพรขอบคุณครับ ทำไมพี่ได้เยอะกว่า
เออ
เนี่ย ทำไมพี่ได้จานใหญ่อะ
โอ้โห
โอ้ยอย่างนี้ไม่โอเคนะ
ไม่โอเคไม่โอเค
อันนี้ผมไม่โอเคนะผมว่าเรื่องนี้ต้องถึงหูกันจอมพลังแหละเดี๋ยวผมส่งเรื่องไป
โอ้โห เออ
เนี่ยดูดิ เนี่ย อันนี้ทำกินกันเองได้เยอะนะ
เออ
แล้วเอามาขายให้เราถ้วยประมาณนึงนะ
ประมาณเออ
เนี่ยแต่มันไม่ได้เท่านี้แน่ๆเนี่ยเพราะอะไรเนี่ย
โอ้โห
ส่งไปถึงหูกันจอมพลัง
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวผมไปเพจอีจันแล้วก็โหนกระแสด้วย
อ๋อโหไปเยอะเลย
ผมจะโพสต์แล้วผมต้องยิงแอดด้วย
โอ้โห